สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนด้วยจ้า วันนี้มากินข้าวนอกบ้านกับคุณสาจ้า อันนี้เป็นหมูย่างเด้อจ้าพี่น้อง อืม แล้วก็ เป็นเนื้อย่างจ้า มีมือหน่อยๆเดมาแล้วจ้า อันนี้ก็ ลาบปลากดคังจ้า นี่ นะคะ
Scharf die Soßen.
Scharf Soße, du machen wenige. นี่คือยำปลาดุกฟูจ้าทุกคนจ้า ชิมไปแล้วอร่อยอยู่จ้า มาค่ะมากินข้าวนำกันจ้าทุกคนจ้า
จ้าทุกคนจ๋าหลังจาก เฮากินข้าวอิ่มเนาะจ้าทุกคนจ๋า เฮากะมาเดนมาชมวิวเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า อ่า ตอนนี้มากินข้าวอยู่หน้าเขื่อนเด้อจ้ะนะจ้ะ เขื่อนลำตะคองนะคะ ทุกคนค่ะ มากินข้าวอยู่หน้าเขื่อนจ้ะ เขาก็สิมีหม้องให้ชมวิวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านั่ง เล่นชิลๆก่อนเนาะจ้ะเนาะทุกคน นี่จ้ะ มีต้นไทร เขาเอิ้นต้นหยังล่ะบ่แน่ใจ <laughs> อึ๊บ นี่จ้ะทุกคนนะคะ พุ่นหน้าเขื่อนของเฮาก็ได้พุ่นจ้ะ นี่บ้านพี่นุเองนี่ ฝั่งนี้ก็คือเขื่อนลำตะคองจ้า พุ่นจ้ะ ยาวๆไปพุ่นยาวฮอดปากซองพุ่นเด้อจ้ะ น้ำก็ได้ ยาวฮอดปากซองพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยไกลๆแนมสุดลูกหูลูกตาพุ่นจ้ะ ซูมให้เบิ่งกัน ชื่อพุ่น เอาไกลๆพุ่นละมองหาปลาจ้ะทุกคนจ้านะคะ นี่ค่ะ เขื่อนลำตะคองเนาะจ้ะทุกคนจ้า นั่งเล่นจะข้าวก่อนค่อยสิกลับบ้านจ้าทุกคน ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าพี่น้องจ้าพ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปเนาะจ้าเนาะ นี่จ้านี่ ก่อนก่อนลากันก็จะให้เบิ่งข้างล่างนี่จ้ะ แต่ก่อนมันสิน้ำสิถึงนี่เด้อจ้าทุกคนจ้าหลายปีมาแล้วน้ำบ่ถึงนี่จ้าทุกคน นะคะ น้ำมันก็สิเหลือตั้งแต่ในอัน ลึกๆนะจ้าทุกคนจ้าต้นนาเขื่อนนี่ลึกมากเลยเด้อจ้าทุกว่า ตรง นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งใส่ละนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นเขา นั่นก็เป็นเขา ฝั่งทางนี้ก็เป็นเขาจ้ะทุกคนจ๋านะคะ แบบว่าปั้นภูเขาเลยจ้ะ ปั้นหนาเขื่อนหนาเขื่อนก็บ่กว้างมากเลยจ้ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งนะจ้ะเนาะก่อนสิลากันจ้ะไปไปพาไปเบิ่งจ้าพี่หนูก็พามาเบิ่งหน้าเขื่อนเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋านี่ค่ะ
ก่อนจ้า
ขนาดว่าจากพี่หนูยืนอยู่ลงไปตรงตรงที่ว่าตรงพื้นที่มองเห็นเนาะจ้ะเนาะก็สิบกว่าเมตรแล้วเด้อจ้าทุกคนจ๋าแล้วก็น้ำลึกลงไปอีกจ้าทุกคนจ๋านี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะหน้าเขื่อนของเฮาเนาะจ้ะ นี่ บรรยากาศดีเด้อจ้าทุกคนจ๋าอีก ฝั่งด้านนั้นก็เป็นป่าเห็ดเด้อจ้าทุกคนจ๋า สิมีพวกเห็ดไข่เห็ดละโงก เห็ดไอ้หยังเกิดต่างๆเลยจ้ะฝั่งนั้นจ้ะทุกคนจ๋านะคะ เราก็เขาอีกลูกพูนที่เห็นไกลๆ ก็เป็นเขาที่เคยไปเก็บเห็ดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้อจ้ะข้างบนเลยจ้ะทุกคนจ๋านะคะ กะ ประมาณสิบกว่ากิโลนะคะทุกคนจ๋าขับรถไปนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ เขื่อนคลองไผ่ของเฮาเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า นี่ เขาปั้นภูเขาใส่เขาจ้ะทุกคนจ๋าเนี่ย เนี่ย หน้าเขื่อนมีแค่นี้ได้อจ้ะทุกคนจ๋านะคะ ที่เห็นนี่จ้ะ ปั้นภูเขาใส่เขาใกล้ๆนี่แหละจ้ะ <laughs> บ่ถึงกิโลมั้งคะทุกคนนะคะ <laughs> ปั้นเขาใส่เขาแต่ว่าความลึกมันลึกมากๆเลยจ้ะทุกคนจ๋าน้ำนี่ใส่ได้ถึงโคราชเลยเด้อจ้ะทุกคนนะคะ น้ำเขื่อนคลองไผ่นี่จ้ะเยอะมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็ได้ไป กลับบ้านก่อนจ้ะทุกคนขอบคุณที่รับชมเด้อจ้ะ พ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้ะโอ้ยเห็นปลานิลใหญ่บ่อนพอดีจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะตรงเนี้ยนี่นี่ค่ะนี่นี่แถวเนี้ยเมื่อกี้นี่ตัวบักใหญ่เลยจ้ะเป็นปลานิลน่ะจ้ะ เพราะว่าเบิ่งน้ำมัน โอ้ยน้ำลึกมากๆเลยจ้ะทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะน้ำใสแจ๋วจ้ะทุกคน หน้าเขื่อน บ๊ายบายจ้าพ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า
จ้าหันมาก็มาพ้อ เห็ดบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งดู จักเห็ดหยังคืองามแท้พี่น้อง กินได้บ่ผู้ใดบอกแหน่เด้อจ้ะมันงามสะอ่อนถ่ายรูปให้ทุกคนได้เบิ่งจ้า